เรามาเริ่มต้นกันที่ Chapter ศูนย์ นะครับ Chapter นี้ก็จะเป็นการแนะนำคอร์สเพื่อให้ท่านรู้ว่าก็จะมีหัวข้อใดบ้างที่จะเป็น หัวข้อการเรียนรู้ที่ อยู่ในวิดีโอฝึกอบรมอันนี้นะครับ หัวข้อการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่นับ Chapter ศูนย์ ศูนย์เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบห้า Chapter นะครับแต่ละ Chapter ก็จะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันไป แต่ว่าก็จะเป็นลำดับของการเรียนรู้เริ่มจาก Chapter ที่ ศูนย์หนึ่ง ไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้โดยไล่ลำดับนะครับ เพราะจะพยายามที่จะให้ทุกๆท่านเนี่ยสามารถเรียนรู้ที่ Chapter ใดก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากๆ สมมติว่าท่านมีความสนใจที่จะเรียนรู้เรื่อง competency กับการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลหรือ idp เนี่ยท่านก็จำไปดูที่ Chapter ที่ เจ็ด เลย โดยการเปิดวิดีโอที่ Chapter ที่ เจ็ด ฟังนะครับ แต่ถ้าอยากจะฟังว่าเออมันมีแนวโน้มในการพัฒนาบุคลากรอย่างไรนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราพัฒนาบุคลากรไปยังไงกันบ้าง ก็มาดูที่ Chapter ที่ สอง เป็นต้นนะครับ ขอเริ่มต้นแนะนำไปในแต่ละ Chapter เลยก็แล้วกันเอาแบบย่อๆนะครับ เพราะว่าในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะได้ไปเจาะลึกเรียนรู้ในแต่ละ Chapter อยู่แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มต้นในการคุยกันว่า แนวคิดในการพัฒนาบุคลากรในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่ท่านเจอเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มันจะมีแนวโน้มในการพัฒนาบุคลากรไปอย่างไรบ้างนะครับ ที่เรียกว่า เอาจากผลการสำรวจนะครับของสถาบันชั้นนำในประเทศไทย ในที่นี้ก็จะพูดถึง ผลการสำรวจการพัฒนาบุคลากรและงาน HR นะครับของสมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทย ซึ่งผมเองก็เป็นวิทยากรให้กับสมาคมอยู่ในหลาย ๆ หลักสูตรนะครับในปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาก็เป็นวิทยากรอยู่ สี่ถึงห้า หลักสูตรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หลักสูตรเรื่อง Skill Matrix ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของ Performance Management แบบเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีหลักสูตรใหม่ ๆ ที่สอนให้กับสมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทย ก็ขอเอาผลการสำรวจของสมาคมนี้มาให้ดูกันแล้วกันนะครับ ใน chapter ที่สองเนี่ยเราจะคุยกันว่าทำไมเราต้องพัฒนาบุคลากรจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐานมากนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าเราไม่ต้องคุยกันเนี่ยเราก็พอจะรู้ครับว่ามันก็มีประโยชน์ไงแต่ว่าประโยชน์ที่ว่าเนี่ยโดยเฉพาะ เอช อาร์ ดี จะสะท้อนให้กับผู้บริหารท่านได้รู้ยังไง จึงจะ ให้ความสำคัญ แล้วก็เห็นถึงความจำเป็นในการที่จะอนุมัติจัดจ่ายงบประมาณอะไรออกมาเพื่อทำการพัฒนาบุคลากรนะครับ สิ่งที่จะต้องชี้ให้เห็นมันเป็นเรื่องของอะไรเดี๋ยวเราจะคุยกันใน chapter นี้นะครับ chapter ที่สามเนี่ยเราจะคุยกันต่อว่า แล้วแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคล หรือว่า individual development plan ที่เราคุ้นเคย ซึ่งในบางองค์กรก็อาจจะเรียกมันว่า personal development plan หรือเรียกว่า พี ดี พี ก็ได้นะครับ มันคืออะไรกันแน่นะครับ แล้วเราจะไปเรียนรู้ต่อเนื่องว่าใครกันนะครับที่จะต้องมาสนใจกับเรื่องของ idp แน่นอนก็จะมีคนอยู่ สอง คนนะครับ คือคนที่เป็น HR แล้วก็คนที่เป็น Line Manager นะครับ จะเจาะลึกให้ฟังว่าทำไมคนที่เป็น Line Manager เนี่ยจึงต้องใส่ใจในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลไปเลยนะครับ เราจะคุยกันต่อเนื่องว่า แล้วเราควรจะต้องทำ idp หรือว่าแผนพัฒนารายบุคคลกับบุคลากรกลุ่มใดบ้าง อันที่จริงแล้วก็พัฒนาได้ทุกๆ กลุ่มนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าจะโฟกัสไปที่การทำให้พนักงานบางคนเนี่ยที่ผลงานต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนด ได้รับการปรับปรุงพัฒนาผลงานเนี่ยเราจะคุยกันใน sense ของ performance improvement มากกว่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีในบาง chapter ที่จะคุยถึงเรื่อง performance improvement ให้ฟังนะครับ ใครกันที่มีส่วนเกี่ยวข้องและมีบทบาทอย่างไรกับการจัดทำ idp นะครับ แล้วหลังจากนั้นใน chapter ที่ เจ็ด เนี่ยเราจะคุยกันว่า competency มันคืออะไรมันอย่างไรนะครับ แล้วมันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลอย่างไร เราก็จะไปเจาะลึกในรายละเอียดลงว่า แล้วเราจะวิเคราะห์ไอ้รายการทักษะรายการพฤติกรรม ซึ่งเป็นเรื่องของ competency แหละ เพื่อเอาไปทำการวางแผนพัฒนาเป็นรายบุคคลอย่างไรบ้างนะครับ นั่นคือเนื้อหาอันหนึ่งที่จะได้เรียนรู้แบบเจาะลึกกันเลยทีเดียว แน่นอนครับ ถ้าท่านสนใจที่จะเรียนรู้ในเรื่องของ competency เฉพาะอย่างเดียวเลยนะ เอาแบบลึกตั้งแต่ต้นจนจบในเรื่องของ competency เนี่ยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะไปซื้อหาวิดีโอฝึกอบรมอันหนึ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปโชว์ให้เห็นว่ามันเป็นวิดีโออย่างไรนะครับ สามารถที่จะออเดอร์สั่งซื้อได้ครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ competency เลย ตั้งแต่ต้นจนจบเลย เรียกว่าเนื้อหาความยาวประมาณสัก สาม ชั่วโมงสำหรับการสอนแบบเป็นวิดีโอฝึกอบรมแบบนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะ ก็จะได้เรียนรู้กันแบบเต็มอิ่มเลย Chapter ที่ เก้า เราจะคุยกันถึงเรื่องของแนวทางในการประเมินและวิเคราะห์สิ่งที่ต้องการทำการพัฒนาสำหรับการไปจัดทำ idp เวลาเราทำ idp เนี่ยเราต้องระบุสิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่ต้องการพัฒนาหรือเรื่องที่ต้องการพัฒนาก่อนถูกต้องไหมครับ แต่เราจะเอาข้อมูลเรื่องที่ต้องการพัฒนามาจากอะไรบ้าง แน่นอนครับ เราเอามาจาก training need หรือความจำเป็นในการฝึกอบรม เราเอามาจากผลการประเมิน และที่สำคัญเราเอามาจากสิ่งที่เรียกว่า competency ใน chapter ก่อนหน้าเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่อง competency ที่เชื่อมโยงมาถึงเรื่องการทำแผนพัฒนารายบุคคล ใน chapter เนี่ยเราก็จะคุยต่อเนื่องว่า แล้วเราจะเอาไอ้ตัว competency เนี่ยมากำหนดเป็นสิ่งที่ต้องการพัฒนาเพื่อไปออกแบบหลักสูตรฝึกอบรม แล้วไปทำ idp ได้อย่างไรบ้างนะครับ ใน chapter ที่ สิบ เราจะคุยกันต่อเนื่องว่า idp เนี่ยมันมีความแตกต่างจากสิ่งที่เรียกว่า performance improvement หรือว่า พี ไอ พี นะครับ idp ก็อันนึง พี ไอ พี ก็อันนึง ซึ่งมันจะใช้คนละกรณีกันก็จะคุยฟังว่ามันใช้กันอย่างไรนะครับ ความแตกต่างมันเป็นประมาณไหนอย่างไรบ้างนะครับ Chapter ที่ สิบเอ็ด เนี่ยเราจะคุยกันต่อเนื่องถึงแนวทางการเรียนรู้อันหนึ่งที่เรียกว่า เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ อันนี้เป็นแนวทางการเรียนรู้ที่ เรียกว่าหลาย ๆ องค์กร ทุกวันนี้นะเรียกว่าคุ้นชินกันแล้วนะครับ เป็นแนวทางการแบ่งสัดส่วนของการพัฒนาบุคลากรน่ะ สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าในบรรดาชั่วโมงของการฝึกอบรมพัฒนาทั้งหมด หรือสิ่งที่จะต้องไปทำการพัฒนาพนักงานทั้งหมดเนี่ยเอานับเป็นเวลาก็แล้วกันนะครับ ให้ใช้เวลาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการพัฒนาโดยการให้เขาไปเรียนรู้ในคลาสของการฝึกอบรม หรือเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านคอร์สออนไลน์อะไรต่างๆ ที่ยังไม่มีการปฏิบัตินะครับ ส่วนของ ยี่สิบ เนี่ยก็จะเป็นการเรียนรู้แบบในการแลกเปลี่ยนกับบุคคลอื่น เราเรียกว่า relationship based learning นะครับ ส่วน เจ็ดสิบ เนี่ยก็จะเป็นการเรียนรู้ที่มุ่งให้เกิดประสบการณ์ตรง ซึ่งมันจะเป็นวิธีการที่ทำให้คนที่ได้เรียนรู้เนี่ยสามารถจำสิ่งที่เขา ต้องต้องเรียนน่ะ ได้แม่นตรงมากขึ้น จะสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยทำไมบางทีเราก็ลืมแป๊บๆเราก็ลืม แต่ถ้าสมมติว่าเราได้อ่านหนังสือ เราได้เอาไปสอนคนอื่น แปลว่าลงไปสู่การปฏิบัติละ เราจะจำเนื้อหานั้นได้ดีกว่านะครับนี่นี่คือเรื่องของ ความสามารถในการเรียนรู้ของบุคคล ซึ่งท่านในฐานะที่เป็น HR และท่านในฐานะที่เป็น Line Manager ท่านก็ต้องเข้าใจเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับ ใน Chapter ถัดไปเราจะต่อเนื่องกันไปถึงเรื่องของสไตล์การเรียนรู้ครับ คนเราเนี่ยมีสไตล์มีความถนัดในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน ก็จะยกตัวอย่างให้เห็นถึง สอง เครื่องมือ ที่จะเอามาใช้สำหรับการวิเคราะห์นะครับ โดยจะมีตัวอย่างอันหนึ่งที่เป็นแบบประเมินนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แนบไว้อยู่ในวิดีโอฝึกอบรมอันนี้แหละ ท่านสามารถที่จะไปปริ้นนะครับ แล้วก็เอาไปทดสอบ ซึ่งก็จะอธิบายวิธีการทดสอบอย่างง่ายๆ ตั้งใจจะแยกเป็น chapter ให้ต่างหากเลยนะครับ แล้วเอามา ให้ท่านได้เรียนรู้ว่าเออวิธีการประเมิน learning style ของลูกน้องท่านเป็นอย่างไร แน่นอนครับ ถ้าท่านสามารถที่จะใช้ learning style ที่มันเหมาะกับวิธีการจัดการเรียนรู้ของท่านเนี่ย มันจะทำให้คน หมายถึงลูกน้องของท่านเนี่ยได้รับการพัฒนาแบบที่มันตรงกับความความถนัดของเขา คนเราเนี่ยถนัดเรื่องอะไรก็จะทำสิ่งนั้นได้ดี หรือมีประสิทธิผลเกิดผลดีออกมานั่นเองนะ เราจะคุยกันต่อเนื่องถึงว่า สิ่งที่สำคัญของการ ทำการพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลเนี่ยคือการประเมินและติดตามผลครับ การประเมินและติดตามผลมันควรจะต้องเป็นอย่างไรดี ท่านคุ้นๆกับคำว่า Kirkpatrick Model ไหมครับ นั่นแหละคือโมเดลของการประเมินและติดตามผลหลังการฝึกอบรมครับ นอกเหนือจากนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของการพูดคุยกันเพื่อ follow up นะครับ หรือว่าติดตามความคืบหน้าในการพัฒนาตามแผน ซึ่งแน่นอนครับ ตรงส่วนนี้มันก็เป็นบทบาทหน้าที่สำคัญของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะการที่จะต้องไป feedback เพื่อให้คำแนะนำของ มุมมองของท่านเนาะว่าลูกน้องของเราเนี่ยเราควรจะต้องได้รับการต่อเติมหรือว่าต่อยอดอะไรบ้างนะครับจากสิ่งที่เขาจะต้องพัฒนาเพื่อเอาไปสู่การสร้างผลลัพธ์ของงานที่ดีออกมาได้นะครับ Chapter สุดท้ายเนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้ idp มันไม่ success นะครับรวมทั้งคำแนะนำเพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยสามารถทำ idp คือ implement idp ในองค์กรของท่านกับลูกน้องของท่านได้มีประสิทธิผลมากขึ้นนะครับและพิเศษมากกว่า วิดีโอฝึกอบรมอันอื่นๆเลยก็คือ ในวิดีโอฝึกอบรมอันนี้ก็จะ bundle หรือก็จะแถมหนังสือเล่มหนึ่งให้ฟรีๆเป็นหนังสือที่ชื่อว่า HR Matter ซึ่งผมเขียนเองนะครับก็จะรวบรวมเรื่องราวที่เขียนไว้ใน วารสารนะครับหรือเขียนเผยแพร่ไว้ในช่องทางต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ของสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นเนี่ยที่เรียกว่า ที พี เอ Writer นะครับหรือแม้แต่เว็บไซต์ขององค์กรหรือว่านำมาสู่การทำเป็นพอดแคสต์ของผมเองที่ชื่อว่า เอช อาร์ Component Podcast นะครับ ก็จะมารวบรวมเป็นงานเขียนไว้ตรงนี้ซึ่งไม่ได้วางขายที่ไหนนะครับทำเป็นเล่มมาโดยมีความตั้งใจที่จะเอาไปแถมนะครับเวลาที่ไปฝึกอบรมใน Public Training ลักษณะแบบนี้นะครับก็จะให้ฟรีๆเลยนะครับพร้อมกับชุดของ ซี ดี อันเนี้ยนะครับซึ่งท่านก็สามารถเอาไปอ่านเอาไปทบทวนเอาไปเรียนรู้ได้นั่นเองนะครับรับรองว่าวิดีโอฝึกอบรมอันเนี้ยคุ้มค่าแน่นอนครับ